สวัสดีค่ะพ่อแม่ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC คุณครูแมวเหมียวเด้อจ้ะโอ้ยค่ะตื่นแต่เช้าก็มาหาเบิ่งหมอหลอกหมอลำเนาะเห็นภาพประทับใจ ช่อดอกไม้ช่อใหญ่ๆของน้องมานะที่พ่อแม่ FC เพิ่นฮักเพิ่นแพงนะคะได้ส่งได้มอบให้เห็นแล้วก็ประทับใจอันนี้เป็นความรู้สึกดีๆนะคะที่พ่อแม่ FC เพิ่นฮักแพงครูแมวเหมียวก็ขอชื่นชมเด้อแม่ฮัก ที่เพิ่นมอบความฮักความแพงให้บักหลาให้พ่อแม่ FC ได้ดีอกดีใจนำเนาะลุ้นๆนำกันแต่ละมื้อว่าสิได้มาลัยพวงใหญ่บ่นะคะมื้อนี้ก็โชคดี หลายๆครั้งคุณครูแมวเหมียวก็ได้มีส่วนร่วมได้เนาะเป็นสะพานเชื่อมให้พ่อแม่ FC เพิ่นเอาโอนมาลัยให้คุณให้แม่แน่โอนมาลัยไปให้น้องแน่สินะคะหลายๆครั้งนะคะก็ดีใจเมื่อคืนนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของเพิ่นอยู่เด้อค่ะพี่น้อง เห็นช่อดอกไม้ก็งามหลายคุณครูก็สิบ่ได้หัดเฮ็ดช่อดอกไม้ซะบ่น้อเนาะค่ะว่าวันที่30พฤษภาคมนี่จะไปมอบมาลัยเนี่ยมันสิบ่ได้เปลี่ยนใจเฮ็ดเป็นช่อดอกไม้มันสิเฮ็ดเป็นอยู่บ่ล่ะนี่คุณครูก็ได้นะคะเพิ่งหัดเฮ็ดมาลัยเป็นบัดนี้ก็สิบ่ได้หัดเฮ็ดช่อดอกไม้บ่น้อค่ะเพราะว่าบางทีก็ได้เนาะคุณครูก็บ่ได้เฮ็ดเป็นคุณครูจบวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์มา งานฝีมือบางอย่างมันเป็นแค่ความสามารถพิเศษนะคะอาจจะเฮ็ดได้แต่อาจจะบ่สวยงามแต่ความตั้งใจนะบ่มีผู้ใดท้อนะคะแต่ละมื้อแต่ละเว้นก็ได้นะคะฮักแพงบักหลามานะนำกันผู้ใดอยู่ไกลเมืองสกลนครสิมา ร่วมไปเป็นกำลังใจนำกันนี่ก็เชิญเด้อพี่น้องเด้อแจ้งกันมาทักทายกันมาสิได้ไปพร้อมกันจ้า
บอกสิมารับมารับมารับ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  แต่งโตตั้งแต่ตีห้าสายสายสิมาสิพาไปเบิ่งหนังแม่บอกล้างถ้วยก็บ่ฟัง แม่บอกซักผ้าก็บ่ฟังและสิไปเบิ่งหนังถ้าให้อายมารับ บอกสิมารับมารับมารับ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  คุ้มเหนือเขาเปิดร้านใหม่ฉลองกันมักใหญ่ร้านหมูกระทะได้ยินข่าวท้องห้องแล้วล่ะน้องบ่ได้กินนานแล้วนะอยากกินหมูกระทะบอกให้อายมารับ บอกให้มารับมารับมารับบอกให้มารับมารับมารับบอกให้มารับ มารับ มารับ บอกให้มารับ มารับ มารับ ได้ยินเสียงเขาเปิดเครื่องไฟ หมอลำบ้านใดใจมันเต้นตึบตับ เสียงอีสานสาวน้อยมาบ่ครับ สิไปเต้นหน้าฮ้านให้มันยับ ถ้าให้อ้ายมารับ มารับ มารับ บอกให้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 มารับ มารับ มารับ รออ้ายมาตั้งนานโดน อ้ายช่างบ่เหลือตนคนท่าบ้างบ่นอ ประตูฮั้วเปิดท่าอยู่ทอลอ ประตูเฮือนเปิดท่าอยู่ทอลอ อ้ายไปอยู่ไสนอ คือจั่งบ่มารับ บอกให้มารับ มารับ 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 มารับ คุ้มเหนือเขาเปิดร้านใหม่ฉลองกันบักใหญ่ ร้านหมูกระทะ ได้ยินข่าวท้องฮ้องแล้วล่ะ น้องบ่ได้กินนานแล้วนะ อยากกินหมูกระทะ บอกให้อ้ายมารับ บอกให้มารับ มารับ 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 มารับ ได้ยินเสียงเขาเปิดเครื่องไฟ หมอลำบ้านใดใจมันเต้นตึบตับ เสียงอีสานสาวน้อยมาบ่ครับ สิไปเต้นหน้าฮ้านให้มันยับ ถ้าให้อ้ายมารับ มารับ มารับ บอกให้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 มารับ มารับ มารับ รออ้ายมาตั้งนานโดน อ้ายช่างบ่เหลือตนคนท่าบ้างบ่นอ ประตูฮั้วเปิดท่าอยู่ทอลอ ประตูเฮือนเปิดท่าอยู่ทอลอ อ้ายไปอยู่ไสนอ คือจั่งบ่มารับ บอกให้มารับ มารับ มารับ บอกให้มารับ มารับ มารับ บอกให้มารับ มารับ มารับ มารับทำไม